อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ป้าบัวจะเข้า ตัวจังหวัดกำแพงเพชร ก็เลยต้องมาให้อาหาร น้องหมาแล้วก็เป็ดไก่หมูแต่เช้าค่ะ สามหนุ่มก็มารอแบบนี้แหละค่ะ สวัสดียามเช้าครับสามหนุ่มครับ เปิดประตูก่อน เดี๋ยวให้อาหารสามหนุ่มให้อาหารเป็ดไก่ กลับบ้านไปอาบน้ำเข้าตัวเมืองสักหน่อยค่ะ ต้องใส่สลักค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่ใส่สลักเนี่ย หมาตัวอื่นก็จะมาเนี่ยค่ะมาดันมาอันนี้ เนี่ยค่ะข้าวของเขา หุงมาจากบ้านค่ะเนี่ยค่ะ ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูก เข้าบ้านเร็วมาเร็วเร็วเร็ว ว้ายดันตูดยายทำไมเนี่ย ไปค่ะ ให้อาหารน้องหมาน้องแมว ไปเร็วเร็วเร็ววิ่ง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  วิ่ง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  สามหนุ่มสามหนุ่ม ไหนลีก่อนแม่ไปยายไปเอาสารพีก่อน มีโชค เจ้ามีโชคเนี่ยเขาซนมาก เป็นผักบุ้งเป็นกล้วยก็หั่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะพอแต่มาก็ ขยำขยำ มาเอามาให้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ชุดนึงอยู่ตรงนี้ ไก่ของเราชุดนึงอยู่ตรงนี้ค่ะลงเรือนอยู่ตรงนี้ ข้าวหมาก็ต้ม หุงมาจากบ้านมาถึงก็เอามาให้น้องหมาก่อนที่เราจะปล่อยไก่ค่ะไม่งั้นไก่มาแย่งกิน นะคะ ข้าวน้ำเอามาให้ชุดนี้ แล้วก็ จะไปให้ชุดนั้น ทั้งเป็ดทั้งไก่แล้วก็หมู ดูข้าวสามหนุ่มนี่แหละค่ะ ไก่ก็จะมากินข้าวสามหนุ่มนี่แหละ นี่ค่ะ อาหารของ น้องๆ เดี๋ยวไปค่ะ ไปให้อาหารชุดนั้นกันค่ะ เป็ดออกมาแล้วค่ะ เหลือไก่ วันนี้ไก่ทำไมเงียบเฉย ว้าว เดี๋ยวไปเอาข้าวให้น้องหมูกัน นี่ค่ะ เจ้าสามหนุ่มสามมุม ฝุ่น เนี่ยค่ะ อากาศร้อนๆเขาก็จะขึ้นมาอยู่มุมนี้นะคะ มากินข้าวกันแล้วก็กินน้ำ น้ำไม่ค่อยดีเพราะว่าเป็ดค่ะ เป็ดเขาจะใช้ปากซอนไซ นะคะ เอาไว้แบบนี้น้ำ แล้วก็นี่ค่ะ กระทะเก่านี่ เดี๋ยวเอามาใส่ นะคะ ไก่ ไม่ไก่ นะคะ ไก่ก็จะมากินอยู่มุมนี้แหละค่ะ อากาศร้อนๆก็ผ่าหยวกตัด หยวกมาผ่าต้นกล้วยมาผ่า เขาก็จะจิกกินกล้วย ต้นกล้วย เย็นๆ เป็นกากใยแล้วก็เย็นค่ะ นะคะ บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวหิ้วน้ำใส่เติม ให้เป็ดให้ไก่ก่อนนะคะ ได้ไข่มาก็มาเรียงไว้ตรงนี้ค่ะ เมื่อเต็มเข่งแล้วเราก็เอาเข้าบ้าน ไปกินบ้างขายบ้าง เสร็จแล้วค่ะ ให้อาหารไก่ชุดนู้น แล้วก็มาให้อาหารหมู เป็ดไก่ หมูนี่เขากินแล้วแต่เป็ดไก่นี่จะทยอยมากินค่ะ เป็ดไก่ก็จะทยอยมากินน้องหมากินแล้ว นะคะ ก่อนกลับก็เอาลำมาให้ปลาก่อนค่ะ ลำมาให้น้องปลาก่อน น้องปลาของเรา ผักนี้เอาไว้รดตอนเย็นค่ะนะคะ มาค่ะ1 2 3นี่ สระลึกค่ะคุณผู้ชม แล้วเราปั๊มขึ้นไปรดผลไม้มันแห้งเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะ เจาะเอาน้ำ จากธรรมชาติมา น้ำ ของไส้ไก่มาลงเนี่ยค่ะ ทั้งวันทั้งคืนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ คุณพ่อบ้านก็เอาผ้าลี่มัดฝั่งโน้นมัดฝั่งนี้กัน ลูกปลาช่อนตัวเล็กๆหรือปลาซิวปลากระดีปลาอะไรธรรมชาตินะคะไม่เอามาลงเพราะว่า จะเลี้ยงปลาแบบปลานิลปลาในทับทิมพอ เดี๋ยวปลา ช่อนเนาะปลาช่อนลูกของเขาตัวเล็กๆมันจะมาลงก็เลยเอาผ้าลี่มัดฝั่งโน้นฝั่งนี้ไว้แล้วเนี่ยค่ะปลาตัวเล็กๆค่ะ กินลำอ่อน เอาแหนแดงมาลง เขาตากแดดมากตายค่ะคุณผู้ชมตากแดดมากก็ตายแหนแดง เขาชอบอยู่ร่มลำไร ไปค่ะคุณผู้ชม เอาอาหารให้ปลาแล้วก็ เตรียมกลับบ้านดูแลความเรียบร้อย วันนี้ตอนบ่ายก็จะเข้ามาปั๊มน้ำ รถเนี่ยค่ะ ผลไม้แล้วก็ไม้มงคลไม้พวกนี้เนี่ยค่ะ อยู่ด้านหน้า ดูความเรียบร้อยแล้วก็กลับ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม พาชมด้านหน้าสักหน่อย นะคะ เป็นจันผาเป็นชวนชมเนี่ย จันผา ชวนชมก็เอามาตั้งไว้ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ชวนชมเขาทนเนาะ ทนแล้ง เดี๋ยวต้องมาเกาะต้นหนามค่ะเนี่ยค่ะต้นหนาม นี่ไงน้ำแล้วก็เอาไปจากฝั่งนี้อภาลี่มัดปากเรียบร้อย กันค่ะคุณผู้ชมกันพวกปลาช่อนเล็กตัวเล็ก นี่ค่ะคุณผู้ชม ชวนชม ออกดอก ชูช่อชื่นใจ สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศบ้านสวนชินโชติเนี่ยค่ะประมาณนี้แหละ เช้าๆมาก็อากาศเย็นๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณเพื่อนเก่ามากๆที่เข้ามาให้กำลังใจสม่ำเสมอ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชม แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ